เอาไปทิ้งก็กลัวฝรั่งเก็บไปใส่ <laughs> ฝรั่งเก็บไปใส่แล้วไปเที่ยวเมืองไทยแล้วใส่เสื้อตัวนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถนะคะ แหม่มขับรถมาถึงที่ทำงานก่อนเวลาตั้ง 15 นาที จริงๆแล้ว 15 นาทีเนี่ยสำหรับแหม่มนะ ไม่มายเลยแหม่มเข้าไปที่ทำงาน คือไปอยู่ที่ห้องพักก่อนก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าไม่ได้เปลี่ยนทำงานที่นี่เปลี่ยนแค่รองเท้าใส่กันเปื้อนลงมา แต่ทีนี้ไม่ได้ทุกคน คือก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยต้องกดกริ่ง พอกดกริ่งแล้วทุกคนก็ได้ยินว่าใครมา เพราะแหม่มเดินประตูเข้าไป นางลนลานสองเห็นละ ไหน ฉันบอกว่าเธอเข้างาน10 โมงเนี่ยอีกตั้ง10 นาที ยังไม่10 โมงเลย เธอมาก่อนอีกแล้ว เธอมาก่อนเวลาอีกแล้ว อะไรวะแค่10 นาที แค่10 นาทีคือนางเป็นคนที่เป๊ะมากนะ ถ้าเกิดว่าแหม่มไปสมมติว่าแหม่มไป9:50เนี่ย นางก็ลงเวลา9:50เนี่ยความเป๊ะของนาง แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะแหม่มออกจากที่ทำงานก็คือทำงานเสร็จแล้วเนี่ยในแปลนงานเนี่ยเที่ยง30แต่ถ้าเราเสร็จก่อนเนี่ยเราก็ออกก่อนได้ไม่มีปัญหา ทีนี้วันนั้นแหม่มคิดว่า เที่ยง15เนาะเหลืออีก15 นาที ถ้าเกิดว่าที่ทำงานเก่าที่โรงแรมเนี่ยเขาก็หยวนหยวนนะหยวนหยวนให้เที่ยงครึ่งเลย แต่ หัวหน้าคนนี้ไม่ได้เที่ยง15ก็เที่ยง15เที่ยง10ก็เที่ยง10คือออกตอนไหนก้าวขาออกตอนไหนนางจดตอนนั้นเลยเที่ยง20ก็เที่ยง20นะคะแล้วนี่แหม่มก็นั่งรอนะเหลืออีก10 นาทีทุกคนเดินเข้าไปเดี๋ยวนางบ่นอีกว่านี่ฉันบอกแล้วว่าให้เธอมาสายเพื่อที่จะได้ลบชั่วโมงที่เกินมาคือมีโอทีเยอะจริงๆแล้วอ่ะน่าจะให้เป็นวันหยุดไปก็ได้เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยแหม่มต้องไปหาหมอซึ่งสำคัญมากๆเกี่ยวกับไทรอยด์ของแหม่มนะคะ แล้วแหม่มก็บอกว่าขอหยุดได้ไหมก็บอกไม่ได้ใครจะมาแทนเธอเธอทำในครัวเป็นหน้าที่ของเธอเธอก็โอเคงั้นแหม่มก็ขอออกก่อนได้ไหมไม่ได้ใครจะมาเช็ดครัวให้เธอใครจะมาเก็บกวาดให้เธอคือนางโคตรเป๊ะอ่ะโคตรเป๊ะทีนี้แหม่มบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่วันพฤหัสเนี้ยแหม่มมีนัดหมอตอนเที่ยงแหม่มอยู่เกิน11 โมงไม่ได้เพราะว่าต้องขับรถจากจังหวัดนี้ไปอีกจังหวัดนึงแหม่มหมอของแหม่มอยู่ไกล อ๋อเหรอไปหาหมอได้ถ้าอย่างนั้นเธอบอกอีกทีนะนางก็เสียงอ่อนลงคือนางเนี่ยไม่ได้เป็นคนดุร้ายอะไรมากแต่นางเป็นคนที่ตึงอ่ะตึงเปรี้ยนะตึงมากเนี่ยดูสินี่แหม่มต้องรอนะแม่คือเข้าประตูไปเนี่ย10 โมงเป๊ะ ขนาด10 โมงเป๊ะนางยังแบบ น่าไม่พอใจเลยว่าฉันจะทำยังไงให้ชั่วโมงของเธอที่เกินมาเนี่ยหมดไปไวๆนะทุกคนเริ่มสนุกแล้วสิเริ่มสนุกแล้วสิอีก5 นาทีเนี่ยแหม่มไม่ได้จอดหน้าที่ทำงานนะเพราะว่าจอดที่ข้างหน้าที่ทำงานเดี๋ยวเขาเห็นอีกเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกว่าเอ้าทำไมมาถึงก่อนเข้ามาโน่นนี่นั่นไปขับรถไปด้วยกันไปดูหน้าที่ทำงานของแหม่มขับรถจากตรงนี้ไปถึงข้างหน้าก็เป๊ะเลย โอ้ทำงานแต่ละที่มันก็มีปัญหาทุกที่แหละเนาะเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ แล้วแต่ แต่อันเนี้ยมันก็ไม่ได้ปัญหาใหญ่อะไรหรอกแหม่มก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังว่า ไม่มีอะไร 100%เนาะทำงานที่ใหม่นี่โอ้โหงานดีเงินดีวันหยุดก็ดีสวัสดิการก็ดีดีทุกอย่างจริงๆนะเด็กๆก็น่ารักนี่นะคะคือถนนที่แหม่มไปทำงานนะ มองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะแหม่มตั้งกล้องไว้หน้ารถ อ้าว มีรถคันใหญ่จอดอยู่ข้างหน้า นั่นน่ะไอ้ที่รถคันสีแดงๆจอดอยู่น่ะ แล้ววันนี้แหม่มจะจอดตรงไหนอะ ปกติแหม่มจอดตรงนั้นนะ อ๋อข้างหน้าว่าง เอ๊ะหรือไม่ว่างเอ๊ะหรือว่าง เข้าได้เอ๊ะหรือไม่ได้ลองเข้าดูเนาะ เนี่ยต่อตูดคันเนี้ย โอ้ยเขาเตรียมตัวแล้วปิดกล้องก่อนนะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะแหม่มตั้งใจว่าจะมาทักเพื่อนๆพี่ๆหลังเลิกงานนะคะ แต่พอมาถึงบ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ กลับมาถึงบ้าน น้ำส้มนะคะ ราดเต็มบนพื้นในครัวเลย <laughs> ลุงทำ ขวดน้ำส้มร่วงแล้วแกก็พยายามเช็ด แต่แกไม่เห็นนะคะ ว่าตรงนั้นก็ยังไม่ได้เช็ด ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เช็ด ก็เต็มไปหมดสรุปว่าต้องล้าง <laughs> ต้องล้างครัวนะคะ มาถึงก็เช็ดก็ถูนะคะ ก็ดีแล้วที่แกไม่ลื่นไม่ล้มก็คิด เป็นข้อดีไปนะคะ ว่าแกไม่ลื่นไม่ล้ม นั่นแหละ ทุกวันนะคะ เวลาแหม่มเลิกงานกลับมาถึงบ้านเนี่ยจะต้องมีอะไรให้ทำก่อนกว่าแหม่มจะได้ทานข้าวเนี่ยบ่ายสองบ่ายสองครึ่งนะคะ วันนี้ก็ไปทำอะไรมาถึงแล้วก็นั่นแหละเช็ดครัวเช็ดพื้นอะไรเสร็จก็มีนัดหมอนะคะ ก็ไปหาหมอเพื่อที่จะเอาใบส่งตัวไปตรวจไทรอยด์รอบ2นะคะ คุณหมอไทรอยด์ที่แหม่มไปตรวจนะเขาบอกว่าเป็นก้อนอะไรสักอย่างในตรงเนี้ยเป็นช่อเป็นก้อนเนี่ยเขาบอกว่าต้องไป แหม่มเรียกไม่ถูกอ่ะภาษาไทยอ่ะเหมือนกับว่าไปสลายหรือว่าไปแก้มันออกหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนต้องไปฉีดอะไรสักอย่างนี่แหละนะเดี๋ยวแหม่มมีนัดเนี่ยวันพฤหัสนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไง จากนั้นไปไหนอีกไปฉีดวัคซีนเพิ่มอีก1เข็มนะคะไม่ใช่วัคซีนโควิดนะเป็น หัดเยอรมันเนาะวัคซีนหัดเยอรมันอะไรนี่แหละแหม่มฉีดไปแล้วเข็มแรกเมื่อเดือนมีนาทีนี้ต้องฉีดเข็ม2เขาให้เว้น2เดือนนะคะก็ไปฉีดมาวันนี้ แล้วก็ไปเอาตั๋วเครื่องบินแดนแดนไปเอาตั๋วเครื่องบินไปไหนยังไม่บอกให้เพื่อนๆพี่ๆหมั่นไส้ให้เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาด่าก่อนแล้วค่อยบอก <laughs> ไม่ตายทำไมอยากโดนด่าว้ายไม่เอา จากนั้นก็ทำอะไรอีกโอ้โหรื้อตู้ค่ะรื้อตู้เสื้อผ้าเพราะว่าหน้าร้อนมาแล้วนะคะเก็บ เสื้อผ้าฤดูหนาวไปเก็บไว้ห้องใต้หลังคา เยอะมากทุกคนกว่าจะเสร็จโอ้โห2 ทุ่มมาเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วไปเจออะไร คือจริงๆแล้วอ่ะเป็นของแหม่มที่ลุงซื้อมาฝากเมื่อหลายๆปีแล้ว ทีนี้แหม่มไม่อยากใส่เพราะแหม่มไม่ชอบ แต่ก็ไม่อยากทิ้งกลัวว่าใครเก็บได้แล้วเอาไปใส่ <laughs> ดูสิยังมีความขี้เหนียว ไม่ใช่ขี้เหนียว แต่ไม่รู้สิไม่รู้ มันรู้สึกยังไงอ่ะมันบอกไม่ถูกนะคะ ทีนี้ไปรื้อตู้ที่ห้องใต้หลังคาเจอสิ่งนี้รื้อออกมารื้อออกมาเออใช่ลุงเคยซื้อมาฝากเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ไม่กล้าเอามาใส่ ไม่กล้าเอามาใส่แม้กระทั่งใส่นอนก็ยังไม่กล้าเอามาใส่นอน เกิดวันหนึ่งเผลอใส่แล้วก็ลุกขึ้นมาทำคลิปใส่ <laughs> เสื้อตัวนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆตกกระจายนะคะ แบบก็เอาไปไหนดีอะเอาไปไหนดีจะเอาไปทิ้งก็ จะเสียดายก็ไม่ใช่นะแต่กลัวฝรั่งเอาไปใส่ <laughs> หรือว่า ใครเอาไปใส่เนาะมันก็จะแปลกๆจะเอามาใส่ก็ไม่ชอบคือชอบคุณภาพแต่ไม่ชอบตัวหนังสือไม่ชอบโลโก้เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูไม่ดราม่านะแหม่มอยากให้ดูว่าแหม่มไปรื้อเจอนะคะแล้วทีนี้ตอนที่ลุงแกซื้อมาฝากอ่ะแกไม่ได้ถามแหม่มเลยแกก็ซื้อมาฝากตอนนั้นแกไปเมืองไทยคนเดียวนะคะขับรถ เที่ยวเมืองไทยคนเดียวขึ้นเหนือล่องใต้ตอนนั้นแกไปเชียงใหม่เชียงรายไป หลายที่มากไปหนองคายไปอะไรหลายที่มากแล้วก็ไปที่กรุงเทพด้วยนะคะแล้วช่วงนั้นที่กรุงเทพเนี่ยมีงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะแล้วเขาก็ขายเสื้อขายของขายอะไรกันในโลโก้เดียวกันเนี่ยนะคะแล้วลุงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแกคิดว่าโอ้โหมันเป็นแบบงานใหญ่ระดับชาตินะเพราะว่าคนเนี่ยจะใส่เสื้อเหมือนกันแกก็เลยคิดว่า จันสุดาเมียฉันต้องชอบแน่ๆเลยแล้วฉันก็ไม่บอกด้วยฉันจะซื้อไปเซอร์ไพรส์นางนางต้องชอบแน่ๆแล้วก็เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะแกก็ซื้อมาฝากแล้วแหม่มก็ ลุงทำไมไม่ถามกันก่อนนะ ถามกันก่อนสิว่าแบบนี้เธอชอบไหมอยากได้ไหมลุงบอกถามทำไมก็เห็นเขาใส่กันทั้งประเทศอ่ะคือเขาใส่กันเยอะมากแล้วคิดว่าเธอเนี่ยคงชอบเหมือนกันถ้าเธอได้ใส่ที่เยอรมันน่ะแต่เดี๋ยวแหม่มให้ทุกคนดูทุกคนไม่ดราม่านะให้ดูว่าแหม่มไปรื้อมาเจอแล้วก็อยากจะมาให้ดู แล้วก็จะเอาไปไหนดีเพื่อนๆพี่ๆช่วยบอกแหม่มหน่อยว่าจะเอาเสื้อนี้ไปไหนดีให้ดูทีละตัวมีกี่ตัว1 2 3 4อ่ะดูตัวสีน้ำเงินก่อน เต้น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 วันนี้จันสุดาโอโรโอโรโอโรภาษาใต้โอโรเข้าใจไหม ให้ดูด้านหน้า เสื้อตัวนี้สีน้ำเงินสีสวยมากแล้วเนื้อผ้าดีจริงๆทุกคน เห็นไหม <laughs> กล้าใส่ไหม ข้างหน้าแล้วก็ต้องมีข้างหลังนี่ข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็ข้างหลัง
ไม่กล้าใส่อยู่บ้าน เพราะว่าไม่ชอบตัวหนังสือแบบนี้ ไม่กล้าใส่นอน <laughs> กลัวตื่นขึ้นมาแล้วเปิดกล้องคุยกับใครแล้วก็เห็นว่าใส่เสื้อตัวนี้ ก็เลยเก็บยัดเอาไว้ในตู้ห้องใต้หลังคา แบบว่ายัดลืมไปเลยอ่ะ แล้ววันนี้หลังจากกี่ปีมาแล้วนี่แหม่มจำไม่ได้นะว่ากี่ปีมาแล้วอ่ะ ที่เขามีเหตุการณ์นี้กี่ปีมาแล้วคะ แล้วเนี่ยลุงซื้อมาฝาก ลุงซื้อมาฝากเนี่ย แล้วลองใส่แล้วใส่สบายเนื้อผ้าดีจริงๆนะ แกก็ซื้อแบบเกรดดีมาเลยนะทุกคน คือแบบนุ่มมาก นุ่มมาก เนื้อผ้าดีเลยแหละ แต่เพราะตัวหนังสือเนี้ยที่ทำให้แหม่มไม่อยากใส่อ่ะ แล้วก็จะเอาไปทิ้งก็กลัวฝรั่งเก็บไปใส่ <laughs> ถ้าเกิดฝรั่งเก็บไปใส่มันจะเป็นยังไงอ่ะ คงตลกเนาะ แต่ไม่กล้าเอาไปทิ้งอ่ะ หนึ่งตัวแล้วนะ ต่อมา ตัวที่สองนี่ ตัวที่สอง สีขาว คอกลมเอ้ย วี คอวี นี่ด้วย ตัวนี้ข้างหลังไม่มี มีแต่ข้างหน้า นี่ ต่อมา <laughs> ยังไม่หมด สีดำนี่ก็เนื้อผ้าดีดีนะคะ มีตัวหนังสือสีทองด้วยดู แค่นั้นยังไม่พอ แต่ข้างหลังก็มีอีก ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดแท้สีขาว สีขาว อันนี้คอกลม เนี่ย รักเมียมากอ่ะ ดูสิ ไม่ถามสักคำเลย ว่าชอบไหม อยากได้ไหมแบบเนี้ย ดูสิ เอาไปไหนแล้วเนี่ยทุกคน เอาไปไหนเนี่ย หรือว่าจะเอาไปยัดตู้ห้องใต้หลังคาเหมือนเดิม แต่มันก็คงอยู่ในนั้นน่ะ จะเอาไปทิ้งที่ตู้ เดี๋ยวฝรั่งก็เก็บไปใส่อ่ะ <laughs> ฝรั่งเก็บไปใส่ แล้วไปเดิน หรือฝรั่งเก็บไปใส่แล้วไปเที่ยวเมืองไทยแล้วใส่เสื้อตัวนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วเอาไปไหนดีอะคะทุกคน เอาไปไหนดี ลุงเขาแกก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันไม่ใส่นะ อย่าดราม่ากันนะ มาเล่าให้ฟังว่ารื้อตู้แล้วเจออะไร เจอสิ่งนี้ เสื้อที่คุณภาพดีแต่ไม่กล้าใส่โอเคทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของแหม่มวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาทักทายแล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังที่แหม่มบอกว่าไปเอาตั๋วเครื่องบินใช่ไหมจะไปไหนเดี๋ยวมาฟังกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ อย่าด่านะ เดี๋ยวมาเล่าว่าคลิปหน้าจะไปไหน วันนี้ไปเอาตั๋วเครื่องบินมาแล้ว
มีลูกก็ต้องอ้อนลูกสิจ๊ะ <laughs> นี่แม่มาช้อปปิ้ง แม่มาช้อปปิ้ง นักเจมส์ฮะ ประตูเปิดแล้วเหรอ <laughs> ประตูนี้นะ โอ้ย โอ้ย นี่น้องเจมส์อะไรเนี่ย <laughs> น้องเจมส์บอกว่าทุกครั้งที่มาม่า น้องเจมส์บอกว่าที่มาม่าขึ้นรถทุกครั้งต้องบ่นใช่ไหม ป๊าป๊าอยู่บ้างเหรอ
Ja, ich habe mit dem Fernseher gemacht und Fernbedienung repariert. Alles läuft, alles geklärt jetzt.
อือหือฟังก็
Bitte?
ช้าๆลูกคนข้ามถนนเห็นปะ
Ja, ist erst 20, hallo.
เอาโอเคเดี๋ยวรัดเข็มขัด